มาดิ เอาละได้เวลาเรามาเปิดกัน ได้เวลาเรามาเปิดกัน เราจะมาเอากล่องการันตี ว่าเราจะได้ยอพรหนึ่งหรือเปล่า ถ้าได้ก่อนหรือออกการก่อนก็จะดีมาก แล้วก็ อาจจะมาเปิดเกียร์ก็ได้นะ หรือเปิดตัว แต่เราจะมาเปิด ตัวกันก่อนเลย สิ่งที่เราต้องการก็คือยอพรหนึ่ง มา ไม่กี่รอบสุดท้ายที่สาเหตุเพราะไม่กี่รอบสุดท้ายนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเปิดเพราะว่าผมวิ่ง ผมวิ่งไปใช่ไหมคราวนี้ผมก็เผื่ออาจจะได้ตัวมาเพิ่ม ผมจะได้วิ่งได้เพิ่มใช่ไหมแต่สุดท้ายถ้าหากใครดูคลิปอันนั้นก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผม ไม่สามารถจบ top 100ได้ <laughs> ไม่สามารถจบ top 100ได้ เสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ก่อนอื่น ยอพรหนึ่ง ขอหน่อยเถอะยอพรหนึ่งอะ จะให้หรือไม่ให้ยอพรหนึ่งมา ไม่กี่รอบสุดท้ายแล้ว โบ๊ะ อีก4รอบสุดท้ายอ่ะ อีก4รอบสุดท้าย ไม่ดิต้องบอกว่าอีก3รอบสุดท้ายเลยจำในนี้ มา3รอบสุดท้ายแล้ว ขอข้างล่างบ้าง ยอแม่ยอแม่ยอแม่ยอ พรหนึ่ง ยังวะยังวะ มา ยอพรหนึ่ง ขอแค่ยอพรหนึ่งเท่านั้น มา ฮึบ โอ้โหไม่ได้วะ เฮ้ยอีกรอบเดียว อีกรอบเดียวละ มา แม่ยอพรหนึ่งแม่ยอพรหนึ่ง 3 2 1 จะได้หรือเปล่า ได้ไวยิ่งดีนะ ฮึบ ตัวไหนวะ ฮึบโอ้โห เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งหน่อย ตัวกาชา ออกไหมให้ไหมไม่ยอ โอ้โห ธาตุไม้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ มาเรามาลุ้นกล่องการันตีกัน ว่าจะได้แม่ยอหรือเปล่าแม่ยอพรหนึ่งมา ฮึบ กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8แม่ยอ แม่ยอ โอ้โหอาเนียโอ้ โห โอ้ย โอ้ได้อาเนีย โอ้โห อาเนีย พร 3อาเนียพร3โอ้โห เฮ้ย เนี่ยอาเนียพร3โอ้ ไม่ได้ยออะไรผมอยากได้ยอพร1อ่ะ อยากได้ไม่ยออ่ะไม่ยอ โอ้หมดกันไม่ได้ละ โอ้ สุดท้ายผมน่าจะได้ปั้นอาเนียนะ โอ้ อาเนียพร3อ่ะ ไม่ยอมไม่ออกให้หน่อยเหรอตรงนี้ก็ไม่ออกให้เลยเหรอ เนี่ย เฮ้ย สุดท้ายแม่ยอพร1ก็ไม่ให้วะ หมดกัน สุดท้ายได้อาเนียวะรอบนี้ อาเนียพร3แต่ที่จริงมันจบแค่พร1ก็พอนะ เอ้ยเสียดาย สุดท้ายละ 3 2 1 ไม่ยอสุดท้ายท้ายสุด ให้ไหม โอ้โหลอยโอ้โห สงสัยพี่ลอยได้ไหมพี่ยอ โอ้โห โอ้โหไม่ให้วะไม่ให้พี่ยอ เออ โอ้ มางั้นเรามาเน้นเกียร์กันเถอะ เกียร์เรามาเปิดเกียร์ชิ้นนี้กันอยากจะได้อัปเกรดธาตุมืด สิ่งที่ต้องการคืออัปเกรดธาตุมืด 1 2 3 4 5 6 มา เรามาลุ้นเกียร์กันต่อ ได้ไหม เกียร์8ดาวชิ้นไหนก็ได้ขอให้มันได้อึ๊บ ฮึบ โอ้โหสุดจริงว่ะ โอ้โหเกมอุตส่าห์กูวิ่งแล้วไม่ติด top 100นะอย่างน้อยก็ขอให้มันได้เกียร์ อย่างน้อยก็ขอให้มันได้เกียร์จากในนี้หน่อยเถอะ โอ้โห ฮึบ โอ้โห มาหน่อย8ดาว8ดาว โอ้โห โอ้โห ไม่ได้วะ เรียบร้อย เรียบร้อยจริงๆ เกียร์ก็ไม่ออก พี่ยอพอหนึ่งก็ไม่ได้ โอ้โห สงสัยน่าจะได้ปั้นอาเนียแล้วแหละ มา เกียร์รอบสุดท้าย เกียร์รอบสุดท้ายท้ายสุด อัปเกรดธาตุ ดวงมันไม่ถูกกับ ID หลักจริงเหรอวะ ถามจริง มาหน่อย มาหน่อย อึ๊บ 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 โอเค กด มา โอ้โห เกียร์มันเกลือจริงว่ะ ขอหน่อยนะ8ดาวอ่ะ ID หลักอ่ะ อัปเกรดธาตุยังไม่เคยได้เลยนะ อัปเกรดธาตุมืดพี่ยังไม่เคยได้เลยพี่นะ โอ้โห ลีโอนาร์ด โอ้ย ลีโอนาร์ด ได้ลีโอนาร์ดแทนงั้นเหรอ เอ้ย จบแล้ว ถ้าได้อย่างเงี้ย นั่นไง โอ้โห สุดท้ายได้เกียร์กบลีโอนาร์ดจบได้แย่มาก สรุปได้เกียร์ลีโอนาร์ดแทน นี่มันปลอบใจหรือว่ามันอะไรกันแน่เนี่ย เกม